สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้บ่าวเสี่ยงสิพาไปหาอยู่หากินครับ ไปหากับปูคายครับนี่ก็ได้โครงไก่มาแต่ตลาดครับนี่ไปซื้อมาแต่ตลาดครับ กะสิมาพักเป็นตอนแล้วก็ใส่ไม่หีบครับนี่ เฮ็ดไม่หีบไว้นี่ครับบัดแล้วก็ พักติดนี่แล้วก็สิไปใส่อยู่ห้วยครับนี่หน้าบ่าวเสี่ยงเลยครับนี่ห้วยหน้าบ่าวเสี่ยงนี่ครับ บ่ไกลดอกพี่น้อง บางบ้านมันก็อยู่เทิงภูครับแต่ว่าย่านผมอยู่ห้วยครับป้าพี่น้องมันสิคำก่อนครับ ครับนี่แหละครับมาหอดห้วยแล้วครับ มีห้วยสีใสครับมันก็มีก้อนหินแน่นะครับมีดินมีก้อนหินครับ ห้วย บ้านบ่าวเสียงดุ นี่ก็สิทำการนะครับนี่สิซับโครงไก่ครับหาใหม่ก่อนครับ เราต้องซับโครงไก่เป็นชิ้น โอ้โครงไก่ก็เหนียวเว้ยซับเนี่ย ไอโต ตามภาษา บ้านนอกครับ เนี่ยบ้านนอกภาคอีสาน หากินน้ำห้วยน้ำทอง มันตอนใหญ่ฝนนะครับเนาะ หูมันอยู่แท่งกับเสียบลง ไว้ทั้งน้ำนะครับเด้อ เก็บเป็นใหม่เป็นใหม่ครับ โอ้ยพี่น้องเอ้ยไม่ได้กระค่ำเลยพี่น้องมาค่ำโพด มาพี่น้องมา ประเดิมหลังแรกครับ ครับลูกที่เสียบครับมันจะมีหูอยู่ข้างบนครับนี่หูมันครับ เสียบลอยๆไปครับ ครับ ครับ เอาเสียบไปเรื่อยๆครับ
ตอนนี้พ่อใหญ่เสี่ยงกำลัง ไล่ เสียบมาเรื่อยๆนะครับ
เข้าเลยพี่น้องเข้าแล้วเข้าแล้วครับเข้าแล้วพี่น้องเข้าแล้วครับ หลังแรกครับมานมานครับมานมาน แต่เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ โตมันใหญ่ส่ำไหนครับ จึ๊บ แน่ครับได้แล้วครับนี่
เอา
ครับปูคายครับ บ้านผมเอิ้นปูคายแล้วคนก็เอิ้นปูหินครับนี่ครับ
นิ่งๆก็
หน้าตามันจะเป็นจังซี่ครับ
มาแล้วเนาะ
หมานแล้วครับหมานหลังแหลกครับ
หลังแหลกเฮาไปหากินพักผ่อนก่อนจะเข้า
ครับ
นี่ก็ค่ำแล้วครับเดี๋ยวไต่ไฟใส่โอ้ยพ่อใหญ่เสียง เบียกลายพ่อใหญ่เสียงดูคนเบียกลาย
ไปเบิ่งหลังนั้นก่อนครับ มาพี่น้อง บานนี้มายามนะครับใส่แล้วก็มายามบานนี้
ไปรุ่น
รอเบิ่งว่ามันรุ่นเบิ่งครับว่ามัน หมานบอ พี่น้องพี่น้องเอาอีกแล้วครับอีกแล้วครับหลังเก่าครับหลังเก่าครับโดนอีกแล้วครับโดนอีกแล้วครับมาลุ่นน้ำกันครับ
นะครับ
ตัวหน่อยตัวใหญ่ไปเลยครับ ลุ่นน้ำกันครับลุ่นน้ำกัน
อันนี้ค่อยๆค่อยๆอู้ตัวอู้ยไปเสียงไปเด้อ โอ้
โอ้ยครับบักใหญ่เลยครับนี่
เสีย โอ้
โอ้ย
สุดยอดครับสุดยอด
ปูครับกระปู
เอาละครับ หลังเดิมครับหลังเดิม
แต้มหนึ่งครับได้อีกแล้วแต้มหนึ่งครับ ไปครับ เบื้องหลังมาอีก
ตอนนี้เราก็มาลุ้นมั้งครับว่าสิมีโตอยู่บ่ สิได้ปนบ่ครับหรือสิได้แนวใด พญาเสียงกำลังลงไป ยามเบิ่งครับ
บ่มีครับหลังนี้ก็ได้
หลังนี้ก็บ่ทันมีครับ
ทั้งเขาครับ ปูนาครับปูนางอยไม้
<laughs>
ปูแม่อย่างดี มันเลิกลงยืนด้วยล่ะ
ใช้เป็นน้ำ
มีบ่
บ่มีครับ
บ่มี
มีแต่บักหอยกิน
เป็นห้อยกดแลบ นี่ครับหลังสุดท้ายครับ ได้ใส่งามๆเลยครับใหญ่เลย ปูแม่ครับ ผักปูแม่มันสิเป็น มีเอิกใหญ่ๆนะครับ เอิกใหญ่ๆนี่กับปูแม่ครับ
โอ้ใส่
ใส่งามเนาะ
เออ
ปูตาม หลายอยู่นะครับ
ปู
ก็จะพูดเอา
น้ำฟังครับ
ฟังมุนหมด
นี่โอ้ เดี๋ยว
นี่ครับนี่มันออกมาครับ
โอ้
มันบ่ทันลงครับ
โอ้ยเพิ่นเอามาโซ่โตครับ นี่กำลังได้กินครับเอาลองมึงโอ้
เน่อได้เลย
เรียบร้อยครับ โอ
กำลังสิลง้มาครับ
ย นี่ครับ
ใส่บ่ใหญ่ไปได้ครับท่าน
ครับ
กลางๆเนาะ เบิ่งแท้นี่ อุ้ย อยู่ได้เลย
พูดอู้พูดครับพูดครับ
โอ้ไตเข้าไปได้ครับ เห็นอยู่บ่
โอ้พูดครับ นั่นครับกระปูครับเงี้ยมึง นั่นครับตัวบึกใหญ่เลยนะครับน่ะ พูดครับ โอ้เพิ่นกำลังออกมาครับ
กำลังสิออกมาครับ มาพี่น้องมันหลุดน้ำมันครับมันได้จักแต้มมานี่ ครับเท่ลงกระมังเลยครับ
โอ้
โอ้มันจะใส่ใหญ่แล้วครับเนาะ
ใหญ่เลย พูด เทียบ ใส่มือครับ พูด
ใหญ่
ใหญ่เลยครับแบบใส่แบบต่ำเนาะ
ใส่บักใหญ่เลยครับ
เออเดี๋ยว
ใส่จัมโบ้ครับ